<laughs>
<laughs>
ผมคิดว่าให้ กัน
เออ
ราคาก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ซึ่งเราก็เขาถูกใจไหม
เขาถูกใจดีไหมคะ
ถูกใจถูกใจครับเขาก็ชอบเพราะว่าเหมือนเราก็เลือกเราก็พยายามแหละเลือกหาสิ่งที่แบบ น่าจะเหมาะที่สุดแล้วเราก็ มีแอบถามบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเอ้ยช่วงนี้แบบอยากใส่สีเงินหรือสีทองอะไรดีอะไร
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเชิงแบบ
ไป ก็ เออ
เฮ้ยเธอว่าอยู่ว่าอันนี้แบบโลโก้ใหญ่ไปไหม <laughs> อะไรเงี้ย
เออ แล้วเขารู้ทันไหม
ไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ใช่ใช่
เออเป็นคนดีนะที่แบบ
ครับค่อยๆแบบตะล่อม
ตะล่อมตะล่อมแล้วเขารู้ตัวไหม
ใช่ ไม่รู้ไม่รู้
เออ
ใช่แต่ว่าเราแบบเอางี้เป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่เก่งมากๆก็เลยแบบเก็บบิลไว้ด้วยเพราะว่าเผื่อมันแบบต้องเปลี่ยนไงเผื่อว่าเขาไม่เผื่อเขาไม่ชอบจะได้เปลี่ยนได้ครับฉะนั้น trick ของชายหนุ่มครับก็เก็บบิลไว้นะฮะเลือกซื้อของที่เปลี่ยนได้ครับ
ฮะ อ๋อ เออ อันนี้คือเทคนิค
เราพาเขาไปเลือกเองเลยไหมหรือว่า
คือตอนเราเลือกเราก็เลือกเองไงอยากเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็เก็บบิลไว้เผื่อเขาอยากเปลี่ยนแต่ว่าโชคดีเขาแบบโอ้ยชอบถูกใจแล้วก็โอเค
เอ็นดู
ครับ
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็งานเยอะถูกปะ
ก็ผลงานออกอากาศเยอะแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไถนาถ่ายทำมาแบบ6
ใช่
เดือน7เดือนแรกของปีนี้คือแทบไม่ได้เห็นหน้ากันเลยแต่เหมือนได้เห็นแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอช่วงนี้ก็เริ่มเดินสายโปรโมทเยอะขึ้นมีละครแบบต่อกันเลย2เรื่องแล้วก็มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง
ภาพยนตร์
ก็โอเคครับปีนี้ค่อนข้าง happy ในเรื่องของงานมากๆ
ก็คือตามเป้าบ้านก็
ตามเป้าประมาณหนึ่งแล้วกันก็พอรับได้อะ7 เต็ม 10ปีนี้ครับผม
ไอ้ เก็บเก็บเงินตั้งตัว
เก็บเงินทำอะไรไหมคะทำงานเยอะขนาดนี้
เก็บเงินก็อยากมีเงินนะครับ
เฮ้ย
บอกว่าเผื่ออนาคตอะไรเราไหมหรือว่าเออยังไง
เพื่ออนาคตใดๆ
โอ้โห
เออ
ยังครับยัง ก็ทุกวันนี้ก็ ทำเนาะแล้วเราก็ขอแบบสู้ตามความฝันของทั้งคู่กันไปก่อน
เออ
ใช่ใช่
นี่อวยพรเขา อวยพรเขาไว้ยังไงบ้าง
อวยพรยังไง ก็ พี่เขินนะ <laughs> ก็รู้กันสองคนเปล่า
เออ
ปีนี้เขาก็แบบได้ทำหลายๆอย่างที่เขาอยากทำที่แบบคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีว่ามีอะไรที่เขาอยากทำแล้วเขาก็แบบได้ทำ
ใช่
เราก็รู้สึกว่าก็ ยินดีกับเขาแล้วก็อวยพรให้เขาได้โอกาสในการทำเขารักงานแสดงมากเนี่ยก็ได้โอกาสดีๆในงานแสดงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับก็แต่ว่าเราก็ไม่เราปกติเราเป็นคนแบบ ไม่ค่อยหวานไง
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาแบบหลายๆคนชอบแบบเป็นการ์ดเป็นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เพิ่งเริ่มเขียนเริ่มอะไรเงี้ยใช่ก็แบบในทุกๆปีก็อาจจะแบบไม่ก็ทำมาเนี่ยแทบทุกปี
เป็นปีแรก
ก็จะแบบมีการ์ดแนบกับของขวัญไปด้วยอะไรเงี้ย
แต่มีรู้ไหมความฝันแฟนเราอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
คืออะไรครับ
เขาอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่
แล้วเธอรู้ได้ไง
เป็นของตัวเองเขาพูด จะลงทุนได้ไหม
ให้ผมลงทุนให้เขา
เออ
คอนเสิร์ตใหญ่
ป่าป่าเลย
ลานอันนี้
ลานไหน
ลานแอโรบิก
วัด
มันเป็นรู้ใช่ไหมว่าเขาอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่มากๆ
รู้รู้รู้เขาอยากแบบ งานแสดงก็ part หนึ่งแล้วก็งานแบบงานดนตรีงานแบบงาน entertain ก็อีก part หนึ่งที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยเราก็ support เขาเต็มที่แหละครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่เรา เป็นคนใกล้ตัวเขาแล้วเราทุ่มสิ่งนี้เพื่อเขาอ่ะมันอาจจะไม่สนุกเท่าหรือว่าอาจจะไม่ได้ fulfill เท่าการที่แบบเขาทำได้ด้วยความสามารถเขาจริงๆมีผู้ใหญ่เล็งเห็นจริงๆแล้วมีแบบทุกคนในแบบในที่นี้หรือว่าทุกคนที่แบบรู้จักเขาช่วย
ช่วย support
support เขาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าบางอย่างเราทำได้ก็จริงนะแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนมีให้เขามันแบบมันน่าจะเป็นสิ่งที่เขา appreciate กว่าก็ชวนทุกคนแบบให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ support คุณเหมือนกัน
ยอดเยี่ยม
ใช่ไหมล่ะ
ดีใช่ใช่เรารู้สึกว่า ในทุกๆ part ของชีวิตในช่วงหลังมาก็โชคดีที่ได้เขาแบบมาร่วม support
อืม
เฮ้ยทำไมวันนี้เราแบบ
ซึ้งจังเลย
หวานจังอะ
หวานเออ
เราอยู่ในธีมแบบ
แล้วโหมดไหนอ่ะ
อยู่ในธีมมัน
หนึ่งในร้อยไง ก็เลยแบบว่าหวานนิดนึง
เออเขาก็หนึ่งในร้องสำหรับเราไง
ครับ หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งในหนึ่ง
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในใจ
เขินอะ พอพอพอเรื่องอื่นดีกว่า
ล่าสุดกลับมาจากบาหลีเนาะเอออันนั้นคือไปงาน
ครับ ใช่ ไปทำงานครับอันนั้นไปทำงานไป
อืม
เป็นงานกับทางแบรนด์น้ำหอมครับ Issey Miyake ก็สนุกมาก enjoy สุดๆเลยไปกับ ชายล้วน
ชาย
<laughs> เป็นน้ำหอมผู้ชาย
ชายล้วน
ไปกับแก๊งชายล้วนครับ
อืม มีความแบบว่า
โอ้โหวีรกรรมอันนี้ผมไปกับมี
ใช่
นก็เวลาไม่ว่าจะเรียกใครก็หันคู่
นิช ก็มีน
ตลอด
เออ
มีนไปคู่กันตลอดแล้วก็วีรกรรมผม spoil ให้ไปถามน้องปิงนะครับ แนะนำให้ไปถามน้องปิงแต่ผมพูดเยอะไม่ได้จริง
เหรอที่แสดงว่าบาหลีก็คือ
ๆก็ถึงบาหลีเลยนะน้องปิง
เย้ยวๆเลย
ครับผมก็
อืม
ทีม Headquarter สิงคโปร์รักทีมไทยมาก
อ่าเพราะเราทำถึงใช่ไหม
ใช่ เพราะเราทำถึงสุดๆนะฮะแต่จะมีวีรกรรมอะไรก็เรียนเชิญที่น้องปิงเลยครับ
<laughs> เราเป็นแกนนำหรือเปล่าไปโยนความโยนให้
ไม่ไม่
ปิงอย่างนั้นนะ
เราทุกคนมี character ของตัวเอง
อ่า
ใช่ฮะแต่ว่าถ้าอยากรู้อะไรก็ไปถามน้องปิงได้เลย
ไปกันห้าหนุ่มมั้ง สี่ใช่ไหมสี่หนุ่ม
สี่หนุ่มครับมีมีนปิงหมอเหน่ง
มีนปิงมอเน่ง
ใช่ครับใช่สนุกมากเป็นทริปที่สนุกมากครับ
เออ
งั้นใครอยากชวนไปไหนก็ไปได้เลยพร้อม <laughs> พร้อมไปสนุกสุดๆเลย
เอออีกเรื่องนึงก็คือโปรเจกต์ธี่หยดเนาะธี่หยดสองกำลังจะเข้าแล้ว
ธี่หยดครับ 10 ตุลานี้เนาะธี่หยด2ก็โปรโมทรัวๆเลยครับตอนนี้ก็ หวังว่าอย่างน้อยๆน่าจะต้องแบบไม่ต่ำกว่าเดิมเนาะ
เนาะ
เออยังไงคาดหวังไหม
สักฟ้าสักห
spoil ได้ไหม
600 ล้าน เปิดตัววันแรก
พันล้านไปเลย
พี่ผมเพิ่งมาภาค2ไงผมก็ไม่กล้าพูดเยอะ
<laughs> เอาหนังเรา100 ล้านทุกเรื่อง
ภาค 1เขายัง
เออ
เขาทำไว้ดีนะ
แบบ ผมก็ต้องเจียมตัวนะครับผมเป็นน้องใหม่ก็อยากจะมาช่วยเติมเขาสัก5
เออ
ล้าน10 ล้านจากยอดเดิมผมก็ดีใจแล้วครับ
เออ แล้วบทเราก็แบบไม่รู้จะดีไม่รู้จะยังไงนะ
อยากให้รอดูจริงๆเพราะว่า
มันยังมีความ
มันก็ ที่มันเปิดเผยไปใน teaser มันก็มีหลาย part เนาะ
เออ
อืม
แต่อยากบอกว่าอย่าเชื่อ teaser เยอะ
อ่
อืม
อย่าเชื่อเรื่องย่อในแบบในเพจหนังเยอะอะไรอย่างเงี้ย
า อ่า
เออ
จริงๆแล้วแบบเรื่องราวมันค่อนข้างจะ
ซับซ้อนเหรอ
ซับซ้อนแล้วก็ เข้มข้นแล้วก็ผูกปมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่า
อืม
ไปทำงานที่หยดสองแล้ว สนุกมากเลยแล้ว ได้อ่านบทแค่ ไม่เต็มนะ
อืม
ผมได้อ่านบทไม่เต็มผมยังรู้สึกว่า มันได้มากๆ
นี่คุณกำลังจะบอกว่าตัวอย่างที่ออกมาก็คือหลอกเหมือนผีเลย
ก็หนังผีก็ต้องมีหลอกกันบ้าง
เออ
<laughs> เออ
<laughs> อยากให้รอดูครับผมว่าธี่หยด2เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่
สุดละ
ทุกคนแบบเต็มที่มากๆ
อืม
ถ้าพี่ณเดชน์ก็เห็นอยู่แล้วเนาะว่าเขาแบบโอ้โหทุ่มเทใส่เต็มสุดๆแต่ว่าตัวละครอื่นๆที่มาด้วยกันเนี่ยก็มี part ของตัวเองมีเรื่องราวที่เห็นจาก
อืม
teaser แล้วว่าทุกคนก็มีเส้นเรื่องมีความน่ากลัวมีความ action มีความสยองในแบบของตัวเองเหมือนกันก็ ชวนทุกคนไปดูในโรงด้วยครับ
เราก็ถูกโฉลกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของหนังผีหลอนๆเนาะ
หนังผีเนาะ
เออเราก็มาทางนี้
ปีหน้า
เออปีนี้
แหละเรื่อง
ปีหน้ากี่ภาคแล้วล่ะเราอะ
ตั้งแต่นั้นมาก็อันนี้ก็
ใช่
เออ
จริงๆปีนี้มีหนังผีแบบติดต่อมาเยอะมากแบบ
นั่น
เออ
หลายเรื่องแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าโอ้ยมันจะหน้าผมมันจะเป็นแบบ
ไอคอนหนังผีนะ
โลโก้หนังผี
เออ
อยากให้เปลี่ยนนะเป็นโลโก้หนังทำเงินแทน
เออ
เออ
เออเข้าท่าเข้าท่า
ใช่ครับ
เออ
เธอก็ทำเงินก่อนนั้นน่ะ
ใช่ก็100 ล้านหมดเลยไง
<laughs>
มีกระส่งกระแสทุกเรื่อง
เออ
ก็ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่าก็ชอบความหลากหลายอันนี้แซวเล่นนะเรารู้สึกว่าเราก็อยากเลือกหนังที่ มีคุณภาพที่ดีมี production ที่ดีมีแบบเพื่อนร่วมงานที่ดีถ้าแบบทุกอย่างนี้มันหลายๆอย่างมันผสมกันเราก็อยากไปจอยแหละจริงๆเราเป็นแค่แบบ part เล็กๆที่จะทำให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จแหละแล้วก็ไม่ได้แปลว่าหนังที่มันไม่ทำเงินจะไม่ใช่หนังดี
อืม
เรารู้สึกว่าหนังทุกเรื่องก็มีแบบ มีดีในตัวเองมีสิ่งที่จะข้อปรับปรุงในตัวเองแล้วก็หนังทุกเรื่องก็แบบค่อยๆแบบพัฒนาหนังไทยไปเรื่อยๆเนาะอยากแบบได้อะไรแปลกๆใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมี option เยอะๆไว้ก็ยิ่งดีนะในมุมของผมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆคนดูจะได้เลือกเสพในสิ่งที่ตัวเองอยากเสพอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณมีนจ้า
ขอบคุณครับ
นะ